สวัสดีครับผม FC ถามหาเสกมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาอีกแล้วครับมาขายรถไถก็แล้วครับแต่ว่าแต่งตัวบ่สุภาพไปหน่อยขอโทษขออภัยหลายครับมื้อนี้ใส่บ็อกเซอร์ไม่ค่อยแรงถึงหนังดี
เอามึงทุ่งล่า
เอามึง พี่น้องมึงทุ่งกุล่าห้องไห้นะครับ
โอ้ยของงาม
หน้าป้าผมนี่นะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงหน้างามครับเหลี่ยมหญ้ามีเปอร์เซ็นต์ดอกพี่น้องแต่ว่าทุ่งกุล่าอยู่แต่ว่ามันทุ่งกุล่าบ่ห้องไห้ดอกทุ่งกุล่ามีอุดมสมบูรณ์อยู่
คนน่ะ
บ่ห้องไห้เอาเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงมาดิ
เอาเขาเลี้ยง
มาเบิ้งรถปรับสภาพแล้วครับปรับสภาพแล้วทางขั้นเก็บสีเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง L5018 รถปี 62แล้วพี่น้อง เปิดราคาต้นคลิปไปเลย369,000 บาทไม่ต้องไปซีเรียสยางดียางดีเลยพี่น้องโอ้
ส่งฟรีบ่ส่งฟรีบ่
ส่งฟรี300 กิโลครับขอถูกขอโทษหลายๆบ่แดงกัด ส่งฟรี300 กิโลยางดีครับยางดียางหน้า 70% ยางหลัง 60% ท้องยางกระทะบ่มีแตกมีลาวเฮ้ยน้องบ่ต้องห่วง เดิมฝานตรงรุ่นฝาน246วิพิพัฒน์ฝานไม้ดิพี่น้องมองห้องหุ่ยใส่งานจริงเลยฝานไม้ดิบ่ได้ไปใส่งานหลายดิน้อง
ฝานไม้ได้ตัวนี้
ฝานไม้โอ้ยมากกว่าเด็กกว่าเลยพี่น้องรถคันนี้พี่น้องบ่ต้องไปลีลาบ่ต้องไปคิดมากเบื้องทางหลังแหงปานหน้าแรงแขนดีทุกอย่างไม่มีลาวมีดำกระทะดีรั่วซึมบ่มีเก็บเรียบร้อยบ่ต้องห่วงพร้อมลบเลยรถอะ
เอาไปสู่คอมเมนต์ในบ่ลูกพี่
โอ้ได้ได้เฮ็ดทางขึ้นผู้เขียนได้สบาย บ่ต้องห่วงเอาเรียบร้อยครับจับสภาพแล้วกันชั่วโมงดูชั่วโมงจริงนะครับชั่วโมงจริง
เอาชั่วโมง
ชั่วโมงจริงเปิดชั่วโมงเลย 2,806 ชั่วโมง 63 ชั่วโมงอ้าวพี่น้องรถปรับสภาพไปไว้บ่ต้องห่วงพี่น้องบ่ได้ไปซีเรียสหรอกครับพี่น้องเอาไปใส่งานจริงเลยไถหน้าทวนๆโอ้ขอโทษหลายๆหมดแดงกัด ดึงพี่น้องมันเคียงมานี่มันสิไอมันเฮามันหอนบ่พี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสเบิ่งเคียงเบิ่งเคียงสิติดเคียงให้เด้อครับเบิ่งไอมันไอบ่เบิ่งข้างในเบิ่งซ้อมไว้ใกล้เบิ่งมันเหลี่ยมมันยากๆบ่เบิ่งไอมันไอมันไอมันเฮามันหอนบ่ ไม่มีปัญหาครับรถบ่ต้องห่วงครับรถปี62รถปี62ไม่มีปัญหาหรอกครับรถปีสูงพี่น้องมากกว่าไหนกว่าพี่น้องมาหลังก็คือหนังหลังคือเบิ่งหนังนั่นแหละ หลังคือเก่าเอาที่เชียงไว้ก็มันบอกมันบ่รู้เรื่อง มากกว่าใดกว่าล่ะครับพี่น้องลูกมาก็ยังเช็คเรียบร้อยบ่มีหลวมบ่มีกึกมีกักฝานนัดแอนเอียด บ่ต้องห่วงวันนี้ พี่น้องมากกว่าก็ซื้อก่อนล่ะครับเอาบอกราคาอีกครับ369,000 บาท
พิกัดเฮาเด้ลูกพี่
พิกัดอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดที่ตั้งอยู่บ้านหนองข้างน้อยตำบลหนองข้างน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเบอร์โทรกับช่างเกมก็บอกไปแล้วครับทุกช่องเลยแต่ว่าพี่ไส้มาโฆษณาแทนน้องเมียบัดนี้ สวัสดีครับ